สวัสดีครับ สวัสดีวันวาเลนไทน์นะครับ ในวันนี้ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับ เรามีบรรยากาศสีสันวันวาเลนไทน์ของปีนี้มาให้ได้ดูกันนะครับ แม้ว่าจะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 และสภาพเศรษฐกิจที่หลายคนต้องรัดเข็มขัด และประหยัดกันแบบสุดๆนะครับ แต่ปรากฏว่าตามร้านดอกไม้บางแห่งกลับมีออเดอร์เข้ามาแบบปังๆรัวๆเลยครับ ผิดคาดมากครับ เราไปกันที่ร้านพานุวัฒน์ฟลอริส ซึ่งเป็นร้านดอกไม้ย่านถนนไซบุรีในเขตเทศบาลนครสงขลานะครับ และเป็นหนึ่งในร้านดอกไม้ชื่อดังของเมืองสงขลาครับ ในวันวาเลนไทน์ปีนี้ครับต้องระดมพนักงานมาช่วยกันจัดดอกไม้ให้ทันกับความต้องการของลูกค้า ทั้งที่มาซื้อหน้าร้านและสั่งซื้อทางออนไลน์ เพราะมีการสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก ผิดความคาดหมายเลยครับ ที่คิดว่าวาเลนไทน์ปีนี้น่าจะซบเซากว่าทุกๆปี แต่ปรากฏว่าปังมากเลยครับ ยอดขายเนี่ยรัวเลยครับ ซึ่งทางร้านได้จัดส่งให้ถึงบ้านอย่างรวดเร็วทันความต้องการครับ ความรักเนี่ยรอช้าไม่ได้ครับ โดยเฉพาะดอกกุหลาบสีแดง สีขาวและสีชมพู เป็นที่ต้องการของลูกค้ามากที่สุดครับ นายพนุวัฒน์บุหลันเจ้าของร้านบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมาตอน 7 โมงเช้าตลอดทั้งวันแทบไม่ได้หยุดเลยครับ มีออเดอร์เข้ามาเยอะมาก ซึ่งมหัศจรรย์จริงๆครับสำหรับวาเลนไทน์ปีนี้ เพราะคิดว่าน่าจะเงียบเหงากว่าทุกปี แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเอาเข้าจริงครับ ความรักนี่ยิ่งใหญ่จริงๆครับ ลูกค้าสั่งซื้อจัดช่อดอกไม้ตลอดทั้งวันครับ ส่งให้คู่รักส่งให้คนที่ต้องการแสดงความรักกันแล้วครับ โดยราคาอยู่ที่ช่อละตั้งแต่ 500 ถึง 3,000 บาทนะครับ เราไปฟังเสียงคุณพนุวัฒน์เจ้าของร้านดอกไม้พูดถึงวาเลนไทน์ปีนี้กันครับ
ลูกค้าสั่งเข้ามาเยอะไหม
ตกลงว่าผลปรากฏว่าปีนี้ตอนแรกเราก็คิดว่าน่าจะแบบว่าเบาๆนะครับ แต่ผลปรากฏว่าวันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงณปัจจุบันตอนนี้ ลูกค้าออเดอร์เยอะมากเลย มันเป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์มากสำหรับการขายในรอบปีนี้ครับ ขายถึง300เลย
มองว่าอะไร
ครับเอาซื้อ500 บาท แม็ก ก่อน500
หมดไปเลยเหรอ
ดอกไม้ที่นี่เป็นไงบ้าง
โอเคครับ สวยดีครับ แล้วก็ราคาถูกด้วยครับ คุณภาพก็เนี่ยครับนี่เห็นไหมครับ นี่ สวยมากเลยครับ บริการก็ดีครับผม
และนี่ก็คือบรรยากาศและสีสันวันวาเลนไทน์ปีนี้ที่ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาเอามาให้ได้ดูกันนะครับ ขอให้สมหวังในความรักกันทุกคนและมอบความรักให้กันทุกวันนะครับ ส่วนพวกเราตัวพ่อและใจสงขลาคนโสดไม่มีคู่ ก็ต้องนอนดูเพื่อนเขามีความรักกันไปก่อนนะครับ <laughs> สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ จากใจทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับ
ไปใช่ไหม ทำไม พี่แหม่ม น้องก็จะไป ข้างหน้าก็ได้
ครับ
น้ำเดียวของลูกค้าไอ้ของเราที่เรามีของลูกค้า ช่อดอกเดียวของเราที่มีเมื่อกี้ที่ว่าขาย ไม่
แล้วก็สีชมพู ครับ ครับ ร้านปิด 2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับขอเบอร์โทร เปิดครับ สีอะไรครับ